ถ้าเรามีสติเมื่อไหร่อกุศลมันดับเมื่อนั้นนะ จิตหลงมันเป็นจิตที่มีโมหะนะ มีกิเลสชื่ออุทธัจจะความฟุ้งซ่าน ถ้าเรามีสติรู้ทันว่าจิตหลง จิตหลงจะดับอัตโนมัตินะ เมื่อจิตไม่หลง มันก็คือจิตที่รู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นจิตหลงกับจิตรู้เป็นศัตรูกันตรงข้ามกัน ถ้าเราไม่มีสติเราก็มีจิตหลงถ้าเรามีสติรู้ทันจิตใจตัวเอง จิตใจก็เกิดจิตรู้โดยอัตโนมัติไม่ต้องทำอะไรรู้เองนะอัตโนมัติขึ้นมา เนี่ยพวกเราต้องเรียนนะ บทเรียนอันนี้ชื่อว่า อธิจิตตสิกขาเรียนรู้ทันจิต ถ้าน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวเราจะได้สมาธิชนิดสงบเอาไว้พักผ่อนมีเรี่ยวมีแรง ถ้าเรารู้ทันจิตตัวเองเราจะได้สมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่นไม่ไหลไปไหลมา จิตตั้งมั่นเอาไว้เจริญปัญญานะ